สวัสดีค่ะ วันนี้วันที่ สิบเก้า ตุลาคม หกห้า เดี๋ยวเราไปไหว้พระทำบุญกันค่ะ
เรามาถึงกันแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปเที่ยววัดบ้านไร่กันค่ะ
ไปถ่ายรูปตรงป้ายวัดกันค่ะ
อันนี้เป็นจุดแรกนะคะ เป็นพิพิธภัณฑ์หลวงพ่อคูณค่ะ เข้าชมกันเลย
ไปเคาะระฆังกันค่ะ
ข้างหน้าเลยนะครับข้างหน้า ทอง ไหว้พระรูปรอหลวงพ่อขอพรนะครับก่อนนะครับดอกไม้ มาตอนให้ ให้มีเกียรติมีค่าให้มากให้จนโตมาก็ยังไม่เกิดการงานให้มั่นคงเรียนจบออกมาให้ได้เป็นเจ้าคนนายคน ขอพรจากหลวงพ่อคูณได้ หลวงพ่อคูณ
เดี๋ยวไปไหว้พระหน้าพิพิธภัณฑ์กัน
เลยมาถึงแล้ว ชมช้าๆใจเย็นมีกล้องมาถ่ายรูปไปชมประวัติไป เดี๋ยวก็อิ่มใจสบายตาไปเองมาถึงวัดบ้านไร่อย่างที่ได้มาทำบุญกับหลวงพ่อคูณ
มีแผ่นทองด้วยค่ะเดี๋ยวหนูปิดทองก่อน
แต่เลยนะครับมาถึงแล้วทำใจเย็นๆปิดทองก่อนขอพรก่อน นะครับประตูทอง
สาธุค่ะ
ที่ด้านขวา ให้ขอรอบประตูเงินประตูทอง
บ้านนี้มีทำบุญใบโพเงินใบโพทองด้วย
ระฆังทองที่มีแต่ระฆัง ลายเขียน
เอา
ค่ะ
ชื่อใส่ระฆัง
เขียนทีนี้
ทุกใบเพื่อการกล่าวอธิษฐานขอพรจากหลวงพ่อ
เอาไหนก็ได้นี่เขียน
โอเค
คูณ ทำบุญหลวงพ่อคูณด้วยระฆังเงินระฆังทองเกิดใจ
ฮะ เขียนชื่อตัวเอง
เมื่อ ฉันใดชื่อเสียงของท่านจะได้ดังกังวาน
เขียนตรงไหน
เหมือนระฆังเงินระฆังทองของหลวงพ่อคูณ
เนี่ยมันมีให้เขียน
เขียนเลยเขียนตรงไหนก็ได้เขียนเลย
ขอแขนเกียรติศักดิ์ศรีของนี้แขน
ชื่อ
ท่าน
กลางๆนี่ก็ได้
ชื่อจ่าตัวใหญ่นั่นแหละ
หลวงพ่อคูณนี้ด้วยระฆังเงินระฆังทอง ไปตกตั้งถึงไป ที่ได้ทำบุญ ให้ทองพ่อขอพร มีประตูด้านหน้านะครับก็ประตูทวารของท่านมีถึงสองท่านนะครับที่เป็นโซน
อ่านามสกุลไหมล่ะ
จะ
ที่ด้านขวามือนะครับโซนซ้ายมือ
เขียนนามสกุลด้วยตัวเล็กๆก็ได้
มาถึงวัดบ้านไร่
นี้ไม่ต้องก็ได้
อยู่คู่กับเราตลอดปี และก็ตลอดไปนะครับมาถึงวัดบ้านไร่ก็ได้ทำบุญกับ
ไหวถึงไหม นะ
ไม่ถึง
หลวงพ่อ ขอพรจากท่านวันนี้เงินทุกบาททุกสตางค์ท่าน
ถึงไง
นำไปพบผู้ปิดทองหลวงพ่อที่สร้างแต่ท่าน
นี่ก็เขียนหนึ่งนะ
คุณบุญมาอาตาบุญของท่านจะติดตัวท่านไป ว่าท่านจะสมบูรณ์
เข้าไปชมด้านในพิพิธภัณฑ์กันค่ะ
ได้แล้ว เกิดที่นี่
แวะถ่ายรูปกันก่อน
นั่งต่อนั่งต่อ อยู่นี่หันหน้ามานี้อาจารย์นั่งร้องเนี่ย
ตาไปกราบหลวงปู่คูณ
มีความสามัคคีกัน
ตาบอกว่าหลวงปู่ยังนั่งอยู่ที่เดิม เหมือนที่เคยมาหาตอนยังมีชีวิต
แยกกันมันเป็นมงคล เพราะฉะนั้นขอให้เป็นมงคลอันดีอันงามจะแตกไปแยกกันในมือ ขอให้คุณพระคุ้มครองรักษาขอให้อายุวันโนสุขังพลัง
เดี๋ยวเราไปชมพิพิธภัณฑ์ชั้นสองกันต่อนะคะ
กูก็เลยเรียกว่ากูยังไม่อยากตายเพราะ
ก็ออกจากความวิเวก และความปิติ และ วิทยาสายเวท ที่ท่านได้รับการถ่ายทอด ที่ท่านได้รับการถ่ายทอด ทำให้เกิดสมาธิปัญญา
อันนี้จะเป็นห้องของหลวงปู่นะคะ
ก่อนบันไดทางนู้นนะใช่ห้องใต้ดินห้องใต้ใต้บันได
ไปชมด้านบนกันต่อค่ะ ขึ้นมาก็เห็นหลวงปู่ยืนอยู่เลยค่ะ งดงามมากๆ มีเขียนว่าคูณอยู่ด้านบนด้วยค่ะ
ตรงนี้เป็นบริเวณชั้นสองนะคะ
พระครู ยืนยันกับชาวบ้าน จะตัดกับวัด
ครับชี้แล้วพูดให้เข้าเข้า
ไม่เอา
เอา
ด้านนี้มีเรื่องราวประวัติความดีของหลวงปู่มากมาย ให้หลวงปู่เคาะหัวเป็นสิริมงคลค่ะ
โอ้จะให้รางวัลที่สองลูกหลาน ลูกหลานมาทวงสิทธิ์แล้ววันนี้ ทวงพระอาจารย์ศักดิ์สิทธิ์กับปู่เด้อรางวัลที่สองถูกบ่อยๆปู่เด้อ ถวายไว้
ถวายปัจจัยทำบุญกับหลวงปู่ค่ะ
เสียงตอบรับด้วย
กราบขอพรค่ะ
หลวงปู่ทวด หลวงปู่โต หลวงปู่มั่น พระครูบาวิชัย หลวงปู่คง เอา เดี๋ยวเราไปจุดต่อไปกันต่อค่ะ
ชมช้าๆใจเย็น
ออกมาแล้วค่ะ
ถ่ายรูปไปชมประวัติไป
หนูไปใส่รองเท้าก่อน เดี๋ยวเอาไปให้ตากับยายด้วยค่ะ
ไปกันต่อค่ะ <laughs> ไปดูช้างค่ะ นี่
ห้าสิบบาทจ้าไปเนี่ยซื้ออาหารช้างอ่ะ อืมของเกินขายอาหารช้างห้าสิบห้า
ว่า
อ้าวไป แรงอ่ะ
เด็กน้อยอยู่ครับเป็นเด็กๆ
อ่ะจ่ายกันนะ
งั้นหนูไม่เอาบ้างเลย
เอาแล้วนะโอเค อ่าไป
ถ่ายรูปไหมทำมาเลย
ให้อาหารเสร็จก็ถ่ายรูปกับช้างค่ะ
นี่จะถ่ายไหมผมจะได้ไม่ถ่ายจะไม่จับนะฮะ
ไปกันต่อค่ะ
จะปั้นอย่างนี้แหละ
ร้อนร้อนหน่อย
มองเห็นวิหารช้างด้านหน้าแล้วค่ะ
ขอสองขวดถ้าขวดสิบกว่าขวดเดียวถามขวดเท่าไหร่ก่อน สิบบาทเอาสองขวด
ใหญ่โตอลังการมากค่ะ
นี่เรามาถึงวิหารช้างกันแล้วนะคะ เข้าไปกันเลยค่ะ ว้าวใหญ่โตมากๆสวยมากๆค่ะ เดี๋ยวเราไปถอดรองเท้ากันก่อน เดี๋ยวเข้าไปชมกันด้านในค่ะ
วิหารนี้ด้านบนมีสี่ชั้นค่ะ และด้านล่างมีชั้นบาดาลอีกหนึ่งชั้นค่ะ เดี๋ยวเราไปชมด้านบนกันก่อนค่ะ ระหว่างทางเดินจะมีภาพวาดฝาผนัง เป็นเรื่องราวต่างๆ ให้ชมตลอดทาง มุมนี้จะเป็นภาพวาดนางฟ้าเทวดา บนสวรรค์ เดินชมเพลินมาถึงชั้นสองแล้วค่ะ
เสียงมันก้อง ถ่ายทำไม
ต่อด้วยชั้นสามค่ะ
มันจิ้ม
ที่เดิมตรงนี้ใช่ไหมทางลง
ชั้นนี้มีในหลวงรัชกาลที่เก้าค่ะ ไปชั้นสี่กันต่อค่ะ ชั้นนี้เป็นชั้นดาดฟ้าค่ะ ด้านนอกลมเย็นวิวสวยมากๆ ลมแรงมากค่ะ ตอนนี้เราอยู่บนหลังช้างนะคะ ไหว้หลวงปู่บนชั้นดาดฟ้ากันค่ะ ไปค่ะ ไปข้างล่างกัน ปกติที่นี่จะมีลิฟต์ไว้บริการ เนื่องจากโควิดจึงงดให้บริการช่วงนี้ ตรงจุดนี้มองเห็นชั้นหนึ่งทั่วห้องสวยมาก จากมุมนี้สวยมากๆค่ะ ถึงชั้นหนึ่งแล้วค่ะ เดี๋ยวเราลงไปชมชั้นใต้บาดาลกันค่ะ
เริ่มไม่พูดแล้วใช่ไหมมะเขือเทศ
เริ่มเห็นแสงสีแล้วค่ะ ขาวๆนี้ดูคล้ายสาหร่ายเลยนะคะ แสงสีตระการตามาก เก็บภาพกันค่ะ
ข้างในจะมีมีอุโมงค์
เดินชมรอบๆให้ทั่วกัน
ตุ้งตุ้งตุ้ง ตุ้ง
ว้าว ตรงนั้นต้นไม้สีทอง
ข้าง
ไปชมด้านนอกรอบๆวิหารกันค่ะ
ตรงนี้เป็นม้านะคะ
รอบกลางน้ำใช่ไหมเนี่ย
แล้วถึง
รอบกลางน้ำ โอ้มียักษ์ด้วย
โอ้จ้า
ก่อนกลับ แวะให้อาหารปลากันก่อนค่ะ
อุ้ยตัวนั้นปลาคาร์ฟเหรอ